ปลาน้ำหัวน้ำสวนก็ขึ้นเองเนาะบ่ได้ปลูกมันมันขึ้นเองพี่น้องปื๊ดกลุ่มนี้ดำจึกมึกพี่น้องป๊าดงามคักต้นงามคักงามแน่พี่น้องเอ้ยมึงเลยจึกมึกเลยพี่น้องมาเก็บอันนี้เขาเรียกว่า blackberry
Mm.
ภาษาอังกฤษโอ้ยเก็บมันลง
ครับผม
<laughs> อันนี้ภาษาแดนเรียกว่า Bombær หรือว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า blackberry <laughs> black blackberry blackberry โอ้ย
Blackberry.
ได้ สิตก
Pas nu på. Du skal ikke hoppe i vandet.
เป็นน้ำแล้วพี่น้องข้างล่าง
Det er piratfisk.
แซ่บพี่น้องอืมเก็บไปน้ำเก็บไปน้ำโอ้ยหักซ้ำมันหวานดีพี่น้องพันธุ์นี่เนาะเดี๋ยวสิมาเอามาตอนเอาพันธุ์นั้นไปปลูกกับพี่น้องว่าพันธุ์นี้มันบ่มีหนามเนาะพันธุ์นี้จะไม่มีหนามนะจ๊ะแล้วก็หวานดีด้วยมาคิมเก็บได้เยอะเลย อืมตลกงามๆพี่น้อง
Skal du ikke have med hjem?
โยลูกที่ว่าบ่ทันได้สุกมันจะเปรี้ยวเนาะพี่น้อง มันจะออกส้มๆแต่ถ้าลูกสุกแล้วนี่จะออกสีดำพี่น้อง สีดำหวานเนาะแล้วพันธุ์นี้จะเป็นพันธุ์ใหญ่แล้วก็บ่มีหนามเนาะจ้ะซุมพันธุ์น้อยๆนำข้างทางนี่จะมีหนามแต่ซุมนี้พันธุ์ใหญ่จะบ่มีหนามอืมคิมเอิ้นไปสอง <laughs> ใบหวยบ่คิม
Uh, der var mere. Øj.
โอ้ยหน่วยบักใหญ่โอ้แม่ก็อร่อย เดี๋ยวก่อนคิมเยโกไปนั้นไว้
Der er flere her. Skal jeg plukke den?
ปาดยะพี่น้องเอ้ยคือหน่วยงาม แท้
Skal der have hele grenen med?
เออเอเอ็นนายทาบาเดนเดียสเกลปาปลุก
Det ser bare pænt ud, når man lige laver sådan en her.
อืมปาดงามแท้พวงบักใหญ่อืมโอ้ยงามแท้นี่แม่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวก่อนคิมอืม
Jeg tror ikke, der er flere på nu, er der? Nu er det flere.
Ja, så er det her den vej.
Hvad?
Det er den siden. Så plukker vi den siden. มามาเก็บกัน พี่น้อง
Jeg er nede bagved. Hov, hvad er det, siger der hernede?
Ja, masser her.
Nå.
Vi skal komme den vej, skat. ให้คิมมาทางพี่พี่น้องให้คิมมาฟังพี่มาเก็บ อืมหน่วยงามๆอืม
Åh, jeg har mange her.
อืมหน่วยงามๆให้ผู้บ่าวเก็บลูกใหญ่มาก เดี๋ยวไม้ตัว ข้างล่างนี่เป็นปลาเงินปลาทองเด้อพี่น้อง เป็นบ่อปลาแล้วเนาะ เหยียบได้บ่ อืม ลูกงามๆ โอ้พวงนี่ พวงดำๆเลยโอ้โลน มันสุกแห้งมันโลน
Prøv.
โอ้เป็นพวงเลยอันนี้ Helt flot dem der skat tager det hele. Næsten det hele. ได้เกือบหมดเลยพวกนี้มันเกือบสุกเกือบหมดพี่น้อง อืม ลูกเบ้อเร่อเลยโอ้ยคุณ
Ja.
ปาดงามแท้ ทำไมไง โอ้ยล้วน ปลากิน
Så noget lidt til fisken også.
เจียนเลย Pas på.
Ja, men jeg skal bare ned.
โอ้ยงามแท้ เก็บเก็บพี่น้อง อืมเป็นพวงเป็นพวงเลยพวง แบล็คเบอร์รี่
Berry. Blackberry.
แบล็คเบอร์รี่
Hvad fanden er det, du bruger der?
อันนี้ลูกอะไรไม่รู้ แบล็คเตี้ยไงคิมเตี้ย ลูกงามๆทั้งนั้นเลยพี่น้อง เดี๋ยวนะนี่ไหน
Ja. Og der er en stor en derinde.
เป็นพวงเลย Pas på.
เมียบเก็บพี่น้อง
Ligger lige så dårligt her, så når man er ude og reparere toiletter.
อืม
Det er samme lort på arbejde eller på flugt.
Ja, så måske det er mig, der skal tage det. โอ้ได้เกือบเต็มพี่น้องหน่วยบักงามเลย เกือบเต็ม อันนี้ก็สิเป็นอีกพันธุ์หนึ่งเนาะพี่น้อง อันนี้เป็นพันธุ์น้อยที่มันขึ้นเองตามธรรมชาติอยู่นำป่าเนาะพี่น้อง นี่ อันนี้เป็นพันธุ์น้อย แต่ว่าลูกเมื่อกี้ใหญ่ๆที่เก็บนั่นเป็นเป็นเหล้ามาปลูกเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันจะเป็นพันธุ์ที่บ่มีหนามเนาะ แต่ถ้าพันธุ์ที่มีหนามแบบนี้นี่
Der var de store søde og de små sure.
ขึ้นเอง อืม เนี่ยเป็นเดียเดลิซัวอันนี้จะมีรสค่อนข้างเปรี้ยวกว่าพี่น้อง เปรี้ยวกว่าลูกเมื่อกี้ อันนี้จะมีหนามเราไปขึ้นเองตามธรรมชาติเนาะจ้ะ แต่อันใดที่มันสุกหลายๆสิก็ก็หวานเด้อพี่น้อง ก็บ่ถึงกับว่าส้มออกส้มๆหวานๆได้หลายอยู่พี่น้องเอ้ยอืมพูดอะผลไม้ป่า อันนี้เป็นจัดเป็นว่าเป็นไผว่าตระกูลผลไม้ป่าล่ะพี่น้องเพราะมันขึ้นนำป่าอั่นปกติมันขึ้นนำป่านำฮั้วนำสวนก็ขึ้นเองเนาะบ่ได้ปลูกมันมันขึ้นเองพี่น้องปื๊ดกลุ่มนี้ดำจึกมึกอยู่พี่น้องป๊าดงามคักต้นงามคักงามแน่พี่น้องเอ้ยมึงไงจึกมึกเลยโอ้ยพุ่นน่ะข่อยสะออนงามคักพี่น้อง อันนี้เก็บไปแล้วก็เอาไปแช่แข็งไว้ได้เนาะจ้ะเอามาต้มเอ่อแล้วก็เฮ็ดเป็นผลไม้กินก็ได้ หรือว่าจะเอาไปใส่โยเกิร์ตปั่นใส่โยเกิร์ตพี่น้องก็แซ่บคือกันเด้อปั่นใส่โยเกิร์ตก็แซ่บจ้ะอืมโอ้โอ้เนี่ยซิมซะต้น
<laughs> De hænger fast.
อืมแซ่บ Har du smagt det, skat?
Nej.
Nej, prøv det mere. ชิมดู อะไร
Mm.
เปรี้ยว Lidt sur. ออกค่อนข้างเปรี้ยวๆพี่น้อง เก็บต่อจักหน่อยพี่น้องสะอ่อนคักมึงนี่มึงนี่มึงนี่ปาดปื๊ดพวกนี้ดำจึกมึกคือพี่น้องเลยพุ่นน่ะดำกึกมึกเลยโอ้ผลไม้มันจะมีบางบางอันอยู่แถวๆน้ำปลานะพี่น้องมันขึ้นหลายไหม มันจะเป็นกลุ่มเป็นพุ่มบักย้ายนี่ เก็บบ่หวาดบ่ไหวพี่น้องหลายคักหน่วยเฮิมนี่เอาไปดองได้อพี่น้องซุมหน่วยเฮิมนี่เอาไปดอง กินบักสมคักปานหยัง อืมนี่น่ะเดี๋ยวเก็บกันก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
Den har store der også.
อืมอืมโอ้หน่วยบักใหญ่คือกันอืมได้หลายอยู่พี่น้องเดี๋ยวเก็บต่อจ้ะ เดี๋ยวเสียเบิ่งตอนเก็บแล้วเนาะพี่น้อง อันนี้ อันนี้ลูกใหญ่ ได้ตะกร้าหนึ่งเอาได้กระแป้งหนึ่งอันนี้ลูกน้อย ได้กระแป้งบักใหญ่พี่น้องโอ้งามคัก งามคักงามคัก อันนี้สิเบิ่งแตกต่างพี่น้องถ้ามาใส่มืออันนี้อันใหญ่อันนี้อันน้อยอันนี้ที่เกิดเองนำป่า ธรรมชาติฝั่งนี้อันนี้ฝั่งใหญ่ที่ปลูกพี่น้องนี่ มีความแตกต่าง พี่น้องจ๋าหมากแอปเปิลลูกบักใหญ่เลยพี่น้อง อันนี้ก็เราปลูกไว้เด้อพี่น้องสวนหลังบ้านเรา อืมก้อนเอฟเลย อืม ลูกบักใหญ่พี่น้อง ดกมากเลยอ่ะ ผลเป็นลูก ใหญ่
Det, det ligner mere sådan nogle madæbler.
หืม พูดอะพูดอะไม่ได้หน่วยเป็นใหญ่พี่น้องดก อืมหน่วยใหญ่แล้ว ใกล้จะได้พอเก็บแล้ว สะออน มาเบิ่งทางนี้นำเนาะ สวนเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่น อย่าโตนเนาะเบิดกรรมเบิดเวรคือว่าล่ะ มันไปดีแล้วบ้างนี่งามคัก พู้นน่ะซุมหนึ่งอันแอปเปิลเขียวต้นพุ่นก็งามพี่น้อง ปื๊ดมีแต่หน่วยงามพู้นน่ะต้นนี้หน่วยใหญ่ดีพี่น้อง อันนี้เป็นพันธุ์เขียวพี่น้องแม่มาโลนคิม er den der færdig skat fordi det falder. Tror du ikke den er færdig? Den er færdig. Det æble, æbler der, er det færdigt? Næsten.
Når de begynder at falde ned, så tror jeg, de er.
Fordi det falder ned mange. มันโลนหลายแล้วพี่น้องคิดว่ามันสิเก็บได้แล้วนี่ พู้นน่ะ อุ้ยพี่น้องบักงามเลยพู้นน่ะหน่วยบักใหญ่พี่น้องพู้นน่ะ ปื๊ด หน่วยงามเดี๋ยวสิเก็บแล้วพี่น้อง เดี๋ยวให้คิมไปเอาเอ่อแนวมาใส่ก่อนพี่น้องอย่ามันโลนถิ่มเนาะจ้ะ อันนี้ Red Chili ภาษาแดนหรือว่า Red Berry บอกเพิ่นเอิ้นพี่น้องนี่ นี่คือมันสิโลนถิ่มแล้ว อันนี้ก็ลูกใหญ่นี่ก็เขาเอิ้นอยู่นี่เขาเอิ้นซูนซูนแปรนะพี่น้องเอาไปเฮ็ดซาบหรือเอาไปเฮ็ดเอ่อ กวนก็ได้เนาะผลไม้กวน แต่ว่าภาษาอังกฤษเอิ้นหยังบ่รู้เนาะนี่ สามสี่ต้นพี่น้อง ทางหนึ่ง เดี๋ยวเก็บก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อืม อันนี้ออกส้มๆหวานๆบ่เล็บแมว อืม อันนี้ก็ออกส้มๆหวานๆพี่น้องอืม
Vil du have æbler herovre?
อืม อืมหน่วยใหญ่ เอาไปเฮ็ดน้ำซาบก็ได้พี่น้องโอ๊ย Den er flot โอ๊ย โอ้ยมันโลนพี่น้องเอ้ยมันสุก Den er færdig længe siden. อืม Den er færdig. โอ้ โลนใส่หัวซะล่ะ อืม สุกเบิดแล้วพี่น้องมันโลนถิ่มเบิดละ อืม เก็บออกคือมันโลน เอาๆหน่วยมันโลนมากิน แม่งกิน อืม สุกเบิดแล้วพี่น้องต้นนี้ แอปเปิลแอปเปิลต้นนี้สุกแล้วต้องเก็บพี่น้องมันเกิดมันสิโลนถิ่มเบิด อืม เอาไปเฮ็ดน้ำซาบก็ได้พี่น้อง เฮ็ดเป็นน้ำผลไม้ปั่นก็ได้
Ja. Ja.
โอ้ลูกบักใหญ่เลย อืม อื มบักดกเลย
De er allerede nogle af dem ved at blive rådne på træet.
ฮะ
Nogle af dem er allerede begyndt at rådne op på grenene.
อืม Ja, den er færdig. อืม เดี๋ยวเก็บบักแอปเปิลก่อนพี่น้อง บักดกเลย จ้ะมื้อนี้ผลงานพี่น้อง ไปเก็บมามันค่ำแล้วยุงหลายก็เลยพอส่ำนี้เนาะจ้ะมันหลายอยู่ อันนี้ก็มา แบล็คเบอร์รี่พี่น้อง อืมเข้าตู้เย็นไว้จะเฮ็ดผลไม้กวนเนาะจ้ะ เดี๋ยวสิไปเก็บเอาใหม่พี่น้อง จ้ะพี่น้องจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ได้เด้อจ้าจากช่องคนไทยในเดนมาร์ก แหววเดนมาร์กสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีจ้า